มาเจอกันแล้วครับสำหรับน้องๆที่ถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ถามอาจารย์โกเรื่องปฏิทินการติวสอบนะครับเจ็ดวันสุดท้ายก่อนสอบจริงนะครับ วางแผนอย่างไร วันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มติวแล้วนะครับ วันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนแล้วจะเป็นวันติววันแรกนะครับ ที่จะเราจะมาพบกันนะครับ ไปดูว่าผมวางแผนอย่างไรนะครับ ในการที่จะนำทุกคนที่ติวสอบนะครับ รอบนี้ เจ็ด วันสุดท้ายแล้วทำไมถึงกล้ารับรองผลนะครับ นี่เรียกว่าติวแบบเอาบุญกันเลยทีเดียวทำไมถึงเรียกว่าติวเอาบุญนะครับ ไปดูว่าคอร์สเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับคนที่รับหนังสือไปดูราคาหนังสือกับจำนวนหน้าแล้วดูตัวอย่างในหนังสือนะครับว่าคุ้มยังไงนะครับ แล้วก็ส่วนน้องๆที่ไม่รับหนังสือผมก็คิดเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทแบบรับรองผลด้วยนะครับ ไปดูนะครับ ส่วนที่เป็นหลักสูตรสอบกันก่อนนะครับ ในหนังสือแต่ละเล่มก็จะมีหลักสูตรสอบให้ว่าท่านจะได้มีนะครับแนวทางในการอ่านหนังสือนะครับ ว่าจะอ่านหนังสือแล้วเก็บประเด็นแต่ละประเด็นในการเตรียมเข้าสอบยังไงนะครับ หนังสือเล่มแรกนะครับที่ผมจะติวให้ทุกคนตามหลักสูตรสอบที่กคศกำหนดนะครับ ก็คือภาคกครับกหนึ่งนะครับ ภาคกหนึ่งความรอบรู้ ห้าสิบ คะแนนครับ ก็จะมีเรื่องของนะครับ เศรษฐกิจสังคมการเมืองนโยบายรัฐบาลครับ นโยบายรัฐบาล ประเพณีวัฒนธรรม กฎหมายที่เกี่ยวข้อง หลักสูตรอาจจะให้มาเพียงเท่านี้ครับ พรบการศึกษาแห่งชาติ พรบระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ พระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา ระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พศสองห้าสี่เจ็ด ครับ พรบคุ้มครองเด็ก พรบการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ กฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องครับ อันนี้อาจารย์แบบสรุปมาให้น้องๆที่จะเตรียมตัวไปเป็นครู แล้วก็รวมทั้งความสามารถด้านภาษาอังกฤษด้วยนะครับ หนังสือดีมากๆครับ เพิ่งทำเสร็จนะครับ แล้วก็จะส่งให้วันที่ ยี่สิบแปด นี้ แล้วจะรับเพิ่มนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้เท่านั้นนะครับ ใครยังไม่ได้เข้าก็รีบเข้านะครับ แล้วก็หนังสือเล่มที่สองครับ ดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ เรื่องของความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการปฏิบัติ ประพฤติปฏิบัติของวิชาชีพครู อันนี้ก็อีกส่วนหนึ่ง ห้าสิบ คะแนนสำหรับกรณีพิเศษ เล่มที่สอง เล่มที่สามครับ ที่เราจะจัดส่งให้ก็คือความรู้เกี่ยวกับวิชาการศึกษาครับ น่าอ่านมากอีก ห้าสิบ คะแนน ครบทั้ง แปด หัวข้อเรื่องหลักสูตร เรื่องการสอน เรื่องจิตวิทยา เรื่องการพัฒนาผู้เรียน การบริหารจัดการชั้นเรียนวิจัยทางการศึกษา และนวัตกรรม แล้วก็การวัดประเมินผลนะครับ ไปดูนะครับ เราวางแผนติวกันยังไงนะครับ ติวกันอย่างไร วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับ น้องๆเตรียมตัวเลยใครที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี เราจะคุยกันเรื่องภาคกหนึ่งคือความรอบรู้ก่อนนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนก็คือเรื่องของเศรษฐกิจสังคมการเมืองครับ เรื่องนโยบายรัฐบาล เรื่องวัฒนธรรม เรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้อง สาม ฉบับครับ ปูพรมให้ช้าๆครับ ปูพรมให้ช้าๆให้เข้าใจไปทีละวันทีละวันทีละวัน สาม พรบสามฉบับนี้ แล้ววันที่ ยี่สิบแปด ครับ ยี่สิบแปด เรื่องระเบียบข้าราชการครูครับ พรบคุ้มครองเด็ก พรบการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ และระเบียบอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษากับส่วนราชการสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยตรงครับ ยี่สิบเก้า ครับ ไปขึ้นเล่มที่สองครับ ไปขึ้นเล่มที่สอง เล่มนี้จะติวให้จบภายในวันเดียวเน้นๆตามหลักสูตรเลยก็คือเรื่องวินัยและการรักษาวินัย เรื่องคุณธรรม จริยธรรมและค่านิยม เรื่องมาตรฐานวิชาชีพ เรื่องจรรยาบรรณวิชาชีพ เรื่องสมรรถนะวิชาชีพครับ จบภายในวันที่ ยี่สิบเก้า เริ่มหนึ่งทุ่มจบเวลาไหนก็เวลานั้น อันนี้เล่มที่สองครับ ต่อไปเป็นติวเล่มที่สามครับ นี่ก็ให้จบภายในวันเดียวนะครับ ก็คือเริ่มหนึ่งทุ่มของวันที่สามสิบ ความสามารถเกี่ยวกับวิชาการศึกษา น้องๆเตรียมตัวให้ดี ทานข้าวให้อิ่ม กลางวันก็ทำธุระให้เรียบร้อยนะครับ กลางคืนก็มาเจอกันนะครับ ติวสบายๆไม่ร้อนตอนกลางคืนนะ เรื่องหลักสูตร เรื่องการสอน เรื่องจิตวิทยา เรื่องการพัฒนาผู้เรียน เรื่องการบริหารจัดการชั้นเรียน เรื่องการวิจัยทางการศึกษา สื่อและนวัตสื่อและเทคโนโลยีทางการศึกษา และการวัดและประเมินผลการศึกษาครับ พอวันที่หนึ่งครับ วันที่หนึ่งเนี่ย ก็เจาะเจาะข้อสอบความรอบรู้ครับ กฎหมาย สิบสี่ สิบห้า ฉบับ มีข้อสอบพร้อมเฉลยส่งไปให้ถึงเรียบร้อย คนที่ไม่ได้สั่งหนังสือแต่เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ก็มีหนังสือที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้โหลดฟรีทุกเล่มครับ ฟรีเลยครับ ทุกเล่มนะครับ ไม่ต้องขี้เหนียวกันรอบนี้ให้ฟรีๆ โหลดได้เต็มที่ขอร้องว่าอย่าเอาไปแจก เพราะว่าผมทำเพิ่งเสร็จแล้วทำดึกดื่นเที่ยงคืนเหนื่อยมากๆเลย ทำที่จะสรุปมาให้ท่านไปสอบบรรจุให้ได้นะครับ ก็แล้วก็สองครับ ข้อสองวันที่สองคือเจาะข้อสอบภาคกสองครับ คือความรอบรู้ ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความประพฤติและการปฏิบัติของวิชาชีพ เรื่องพวกนี้ก็คือเรื่องของมาตรฐานวิชาชีพ เรื่องจรรยาบรรณ เรื่องสมรรถนะ ก็ให้จบภายในวันที่สอง วันที่สามก็เจอกันในรายวิชาสุดท้ายในการเจาะข้อสอบภาคขอหนึ่งความสามารถเกี่ยวกับวิชาการศึกษาก็จบ ไปดูตัวอย่างหนังสือครับ ตัวอย่างหนังสือมีส่งให้สี่เล่ม แล้วขายแยกเฉพาะคนที่ไม่ได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับหนังสือเล่มนี้ปกติเราขายราคาสามร้อยบาทครับ เล่มที่หนึ่งเรื่องความรอบรู้ เล่มที่สองเรื่องของ ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ ความประพฤติและการปฏิบัติวิชาชีพราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ เล่มที่สามครับภาคขอหนึ่งความสามารถเกี่ยวกับวิชาการศึกษาอีกสองร้อยห้าสิบบาทและแถมให้ฟรีอีกสี่ร้อยห้าสิบบาทก็คือรวมข้อสอบมากกว่าพันข้อครับเป็นข้อสอบที่อัปเดตล่าสุด สี่เล่มนี้จะส่งให้ท่านนะครับ มูลค่าเท่าไหร่เนี่ยนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาท แต่ว่าท่านสมัครเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าส่งหนังสือให้สี่เล่มฟรีครับสอบไม่ผ่านยังคืนเงินให้อีกจะเอาอะไรอีกนะครับสำหรับคนที่จ่ายเจ็ดเก้าเก้าโหลดไฟล์ได้ฟรีทั้งสี่เล่มนะครับแล้วก็สอบไม่ผ่านได้เงินคืนด้วยแล้วผม จะรับเฉพาะ วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้วันสุดท้ายเท่านั้นเพราะจะส่งหนังสือให้ในวันที่ยี่สิบแปดนะครับก็แนะนำฝากน้องๆที่เข้ากลุ่มติวแล้วที่ถามเข้ามาเยอะว่าจะเริ่มต้นและวางแผนการติวยังไงก็พบกันในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มตรงเป็นต้นไปนะครับมาเจอวิชาแรกเลยก็คือภาคกหนึ่งความรอบรู้ห้าสิบคะแนนครับในสี่ประเด็นหลักและสามประเด็นย่อยนะครับมาเจอกันวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ